ไปขึ้นไปลูกเร็วๆขึ้นไปเร็วขึ้นรถแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้วนี่มาที่นี่กระโดดกันนะไปแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว ทันที่ไหน พี่นายก็เตรียมต่อไฟค่ะ วันนี้เดือนหงายค่ะ นี่ โอ้ยเดือนหงายอย่างงามเลย ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มแล้วนะคะมาถึง แต่คืนนี้เป็นคืนเดือนหงาย อย่างงามเลย พระจันทร์เต็มดวงอย่างงามเลย
ไปหาข้าวกิน
<laughs> กำลังนั่งมองพระจันทร์เลย งามคัก โอ้มื้อนี้โคตรบรรยากาศดีเลยเดือนหงาย แนมเห็นเบิดเลย
พระจันทร์เต็มดวงเลยครับ
ไปกินข้าวกัน
ระยะ 200-300 เมตรนี่มองเห็นได้ชัดเลยครับ ถ้าดูตาเปล่า บ่แน่เดะเดือนหงายช้างบ่กล้าออกมา เพราะว่าเขาสิพรางตัวยาก เนาะ
พอแล้ว
หมูสับกาแฟ หายไปทางไหนไปเรื่อย
อยู่
เรียนเที่ยวกันดีเนาะ โอ้จังเมื่อยเลยไม่พระเนนหยุด เรียนแรงอย่างเดียว มาครับทุกท่าน กินข้าวด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสิยังมาท่านสวัสดีสิ
<laughs>
สวัสดีครับ
ไม่ได้จำไม่ได้ดิ
ลืมเลย เออ
<laughs> โอ้ย
ลืมเลย
พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะวันนี้ที่กระท่อมนาดงหนองมะกอกที่เก่านะคะ
อืม
แต่สถานการณ์ไม่เก่านะคะ
อืม อร่อย
ตื่นเต้นทุกวันค่ะ แล้วแต่ว่าวันไหนจะมีลุ้นอะไรบ้างนะคะ ล่าสุดที่รจนามาก็ ช้างพ่อใหญ่ค่ะ เจ้าดื้อเห็น
เดือนหงาย
พอจอดรถได้รจนา เพิ่งจะเปิดประตูเดินลงมากระโดดลงกันเป็นแถว มาค่ะทานข้าวด้วยกัน วันนี้มีแกงหน่อไม้ค่ะ ใส่เห็ดขม โอ้ยนั่งคัดสมาธิก่อนฉันก็เบิ่งกินข้าวบ่ถนัด
อืม
ขออนุญาตนั่งคัดสมาธิเด้อ
ถนัดขวา มากินซ้ายหรอ
มันรักปะ
บ่ถนัด
อืม อืม
อ่ะส้นกันอยู่
รจนาถนัดซ้ายแต่ว่า ถ้าใส่กล้องหน้าน่ะมันจะคือ
คนกินมือขวา
คนกินมือขวา
อันนี้ผมมือขวานะครับนี่แต่ว่าใช้กล้องหน้าจะดูเหมือนมือซ้าย
อืม อืม คนถนัดซ้ายเป็นคนมีศีล
ไปนักประดิษฐ์ สมัยเรียนนะ ไปแข่งขัน บ่ตรงนี้มันลมมัน โกกดีได้ตรงนี้ นั่งตรงนี้มันแนมเห็นไงมันบ่มีหยังมาบังไง นั่งในกระท่อมมันมี ข้างๆบัง มองเห็น นู้นมองไปไกลเลยเลย มองไปถึงป่าฝั่งนู้นเลย ไม่มีอะไรบดบังเลยเนาะพระจันทร์เต็มดวง ปกตินี่มันจะมีก้อนเมฆด้วยเนาะ
อืม
ทำไมอ่ะปีนี้นี่แล้ง ฝนตกไม่เต็มหน่วยอ่ะเกินถือคนอ่ะ
อืม
ฝนตกแบบ
ฝนตกไม่ตรงตามฤดู
ตามจริงเนี่ยถ้าเวลานี้นะฝนตกแบบ น้ำอยู่ในนานี่ ข้าวนี่มีน้ำขังแล้วครับ อันนี้ไม่มีเลย แล้ง ชาวบ้านต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำใส่ข้าวนะครับ นี่ดูปุ๋ยแล้วหมูจักสูตรปลากระป๋อง
สุสานปลากระป๋องอิหยัง
นี่แต่กระป๋องปลากระป๋อง อันดูทั้งหน้าผาเลย มันเป็นคือจังหมองพวกเจ้าหน้าที่เคยไปอยู่นะ
อืม
พวกทหารพรานพวกนั้นเป็นไหม
อืม
ไปอยู่ทาแบบ ดักไอ้เขมิ้นขึ้นมาน่ะ มันมีทางไปอยู่แต่ว่าทางมันซับซ้อน อยากพาไปบนหน้าผา
มาค่ะกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มันจะมีเปลือกหอยอ่ะอยู่ในก้อนหินเลยนะ เอา หน้าผาสูงๆเอาคือมีเปลือกหอยแบบอยู่ในก้อนหิน
อืม
แสดงมา แต่กี่หมื่นกี่พันปีมาแล้วเนาะ
น้ำ อืม
น้ำท่วม เป็นหอยทะเลเลยแหละ แต่สมัยใดดอกเป็นหมื่นเป็นพันปีแล้วเนาะ
อืมมันมีความเป็นไปได้อิหยังแหน่ ที่เปลือกหอยจะไปอยู่เทิงโขดหินเทิงหน้าผา
เออมันอยู่ในก้อนหินเลยนะ
อยู่เป็นระเวิงใหญ่เดะแม่นบ่บ่แม่นแค่ก้อนเดียวแม่นบ่
แม่นอยู่แบบตามหน้าผาน่ะแม่นเบิดเลย
อืม
ตามโขดหินตามหยังอ่ะ มันจะมีเปลือกหอยอยู่
อืม สิจำทางได้อยู่บ่ ย่างเข้าไป8 กิโล10 กิโลได้บ่
ไม่รู้หรอก
อา
โมโหนะ มันโดนหรอก
โอ้คือสิไกลแท้ซั้น คันว่าประมาณว่า
10 กว่าปีแล้วเนาะ จำบ่ได้ละ
ย่างในป่ามันก็ลำบากกว่าย่างอยู่ถนนเดะบัดนี้
พอแต่ฮอดใกล้จะขึ้นเขาขึ้นเขาไปเลยนั้นจะยางยาก ขึ้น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  สุดเขาปุ๊บก็ย่างไปตาม จักหน่อยจักหน่อยก็ไปเจอหน้าผา
อันนี้พากันไปอ่ะ ไปย่างเล่นย่างเที่ยวป่ะ
หาเหลืองหาเที่ยวไปทั่ว
กางมุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อ่ะเปิดไฟหมุนข้างล่างแล้วบ่
อืม
สองตัวไปใส่ละนอน
นอนเอ็ดเลย
เหนื่อยแล้วไปเที่ยวมาจนเหนื่อยแล้ว กางมุ้งเสร็จแล้วได้เวลาเตรียมตัวนอนแล้วค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวรจนาขอตัวเข้านอนก่อนนะคะไว้พบกันพรุ่งนี้เช้ากับบรรยากาศดีๆค่ะ คืนนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกแล้วก็คงจะไม่ได้วิ่งออกมากางเต็นท์กัน
อืม
<laughs> โอเคค่ะขอตัวนอนก่อนค่ะ
ป่าโล่งอยู่
จะนั่งชมบรรยากาศชมวิวก่อนสิ
อืมนอนก่อนโหลด
เห็นช้างอยู่ไกลๆสองตัวติไอ้นาย
มาสองตัว อืม
กล้องอินฟราเรดส่องเห็นบ่
เห็นอยู่
ได้ยินเสียงรจนากับพี่นายตื่นก็เลยฟ้อง
มีแต่ตัวใหญ่เลย
เด้อ
อืม
ไฟส่องเห็นบ่
เห็นอยู่
ถ้าเอาไฟส่องนะ
เออ
เออลองเอาไฟส่องเบิ่ง
อยู่ไกลอยู่ สองตัว มาสองตัว อืม เห็นอยู่ นี่
รู้แล้วแม่รู้แล้วลูกแม่รู้แล้ว
มีแต่ตัวใหญ่เลย เห็นอยู่ อยู่ไกลอยู่ โอเคเดี๋ยวไฟส่องไปแล้วครับ โอ้ย ไปยืนกินอยู่ฝุ่นอีก บ่ไปเลย วกกลับมาจะมากินมันเฮาแต่เบิ่งโหลด หมาบ่ไล่ติเดี๋ยวพาหมาลงไปไล่ฮะ มันชินเนาะ มันจะได้ไล่เฮานำ
ช้างมาอีกแล้วค่ะ2 ตัวเลยค่ะ พี่นายก็เลยลงไปจุดลูกบอลไล่อยู่ใกล้อยู่ค่ะ พา2 ตัว จะดื้อเห็นแล้วก็เห่า จุดลูกบอลไล่ค่ะ2 ตัวเลยค่ะรอบนี้ เห็นแต่ตาแวบๆอยู่พูนนะ เห็นแต่ตาแวบๆอยู่ไกลๆพูนนะ ถ้าไอ้นายมาเอิ้นมันมานำ เห็นแต่ตาแวบๆ
ตัวหนุ่ยมันแล่นตามหลังมา
อีหยังก็ดื้อมันเห็นช้างแล้วว่าเด้
เห็นช้างมันก็เลยแล่นมาฟ้อง
อ๋อ มันพากันแล่นไปเที่ยวหุ่นบ่
มาแตะพุ่นเนี่ย
แล้วมันก็มาเฮาบอกเฮา
มาเฮาบอกเฮา
แล้วก็มาจมให้ข้าไปไล่แน่เลยอุวานี่
จมให้ข้าไปไล่
มาเรียกค่ะถ้าดื้อจะทำเสียงอย่างนั้นคือดื้อพูดแล้วก็เรียก ทำหมอวะ
ดื้อนะ เห็นช้างแล้วนะ มาฟ้อง
อืม
อันนั้นน่ะดื้อเห็ด ไปเห็ดกระดึบกระดึบ นอนแล้วกระดึบกระดึบขา
บอกมันว่าช้างว่าจังสิ
ช้าง
ช้างนะลูกดื้อเห็นช้างนะลูกนะ โอ้ยไหนวะหนูเห็นช้างนะลูกนะ
เห็นบอกไปไล่เขาก็
เห็นแล้วเราไม่ไปไล่ไงก็มาเรียกเรางื้ออยู่เนี่ย นี่ดื้อเห็นช้างนะลูกนะ โอ้ยเก่งแถววะ หนูคือเก่งแถววะลูก โอ้ ช้างอยู่ไหนวะ ช้างอยู่ไหนวะ
ไปวิ่งเหนื่อยมา กินขนม
ได้รางวัลครับใครเจอช้างครับ ใครมาบอกแม่ครับ
แอนที่วิ่งมาบอกก่อนเลย
ใครมาบอกครับโอ้
ตุ้ยหนุ่ยมีวิ่งมาทีหลัง
ย เห็นนะเห็นช้างกันนะลูกนะ กินขนม กินขนมได้นะโอ้เก่งแต่ว่า หมดแล้วลูกหมดแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยว รจนากับพี่นายขอตัวนอนต่อก่อนค่ะ ตอนนี้เวลา 3:00 นะคะ มาตอน 3:00 ตอนนี้รจนากับพี่นายก็เก็บข้าวของเตรียมกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเลยแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมและขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะคะวันนี้รจนากับพี่นายต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาหน่อยไปทางใดเบิด
โอ้ยมันบ่น้อยแล้วล่ะ ใหญ่เบิดแล้ว
มันก็หน่อยอยู่บ่ทันได้พอขวบเลย บ่ทันได้พอปีเลย คือเด็กหน่อย
เด็กน้อยจังได๋
เด็กหน่อยบ่พอขวบ
ขึ้นบ่ขามัน
มา ไป เก่งจังเลยมาตุ้ยนุ้ยขึ้นมาลูก เดี๋ยวเออ